เข้าเรื่องเลย ตอนนี้ Bitcoin วิ่งอยู่แถวแถว87,000 ดอลลาร์ ตัวเลขสวยหรูดูแพง หลายคนเริ่มฝันหวาน สั่งจองลัมโบกินี่ในใจ เพราะอะไร เพราะเราได้ยินข่าวใหญ่มาว่า วันที่ 1 ธันวาคมนี้ คือวันสิ้นสุดของ QT หรือ Quantitative Tightening แปลไทยง่ายๆ คือการที่เฟดเขาจะเลิกดึงเงินออกจากระบบแล้ว คนส่วนใหญ่คิดแบบนี้ เฮ้ย เฟดเลิกดึงเงินออก ก็แปลว่าเดี๋ยวเงินต้องล้นระบบ เดี๋ยวต้องมีการพิมพ์เงินหรือ QE ตามมา พิมพ์เงินเท่ากับ Bitcoin พุ่ง to the moon แน่นอน จบนะ แยกย้ายไปกู้เงินมา all in ช้าก่อนพ่อหนุ่มช้าก่อนแม่สาวนักซิ่ง ถ้าโลกมันง่ายแบบบัญญัติไตรยางศ์ป่านนี้คนรวยล้นโลกไปแล้วครับ ความจริงที่โหดร้าย และเป็น insight ที่คนส่วนใหญ่มองข้ามคือ การประกาศจบ QT ไม่ได้แปลว่าสภาพคล่องจะทะลักเข้ามาในวินาทีนั้น เผลอๆมันอาจจะเป็นสัญญาณของหายนะระยะสั้นที่คุณคาดไม่ถึงด้วยซ้ำทำไมผมนั่งยันนอนยันแบบนั้น เพราะประวัติศาสตร์มันเคยตบหน้าเรามาแล้วครับ ลองย้อนกลับไปดู ภาพซ้อนทับจากอดีตในปี 2019 กันหน่อย ปีนั้นสถานการณ์คล้ายตอนนี้มาก เฟดประกาศยุติ QT ในวันที่ 31 กรกฎาคม และมีผลจริง ๆ วันที่ 1 สิงหาคม ทุกคนในตลาดตอนนั้นก็เฮโลเหมือนตอนนี้แหละ คิดว่ารอดแล้วกูตลาดกระทิงมาแน่ แต่ความเป็นจริงคืออะไร ทันทีที่ประกาศจบราคาร่วงระนาวครับ ร่วงแบบงงๆ ร่วงรับข่าว จากนั้นก็ซึมยาว เป็นสภาวะ bleed หรือเลือดไหลซิบๆ ไม่ตายคาที่แต่ทรมานชิบหาย ราคามันไม่ไปไหนเลย ทั้งๆที่เฟดบอกว่าฉันเลิกดึงเงินออกแล้วนะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะกลไกการเงินระดับโลกมันไม่ใช่สวิตช์ไฟที่กดปุ๊บสว่างปั๊บ งบดุลหรือ balance sheet ของเฟดกว่ามันจะเริ่มขยับตัวสูงขึ้นจริง ๆ ในปี 2019 นู่น ป่าเข้าไปเดือนกันยายน และกว่าตลาดจะตอบสนองจริง ๆ ก็ต้องรอให้เกิดความฉิบหาย หรือ panic อะไรบางอย่างก่อน เฟดถึงจะลนลานรีบอัดฉีดเงินเข้ามา พูดง่ายๆ คือจุดเปลี่ยนจริง ๆ ไม่ใช่วันที่เขาประกาศเลิกดึงเงินออก แต่เป็นวันที่ตลาดมันพังจนเขาทนไม่ไหว ต้องกลับมาแจกเงินต่างหาก แล้วลองมองกลับมาที่ตอนนี้ ปลายปี 2025 กำลังจะเข้า 2026 สถานการณ์มันเดจาวูชัดๆ เราอาจจะต้องรออีกหลายสัปดาห์ หรือหลายเดือนกว่ากระบวนการชำระบัญชีพันธบัตรชุดสุดท้ายจะเสร็จสิ้น กว่าเราจะเห็นงบดุลของเฟดขยับขึ้นแบบมีนัยสำคัญ เผลอๆนู่นเลยครับปี 2026 และระหว่างที่เรากำลังรออย่างมีความหวังนั่นแหละ คือช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด ผมกำลังจะบอกคุณว่ามีความเป็นไปได้สูงมาก ที่เรากำลังจะเข้าสู่ตลาดหมีหรือ Bear Market ในปี 2026 เฮ้ย บ้าหรือเปล่า Bitcoin เพิ่งทำ New High นะเว้ย แกจะมาแช่งอะไร เปล่าครับ ไม่ได้แช่ง ผมแค่กำลังฉายภาพความเป็นจริง ให้คนตัวเล็กๆ อย่างเราได้เตรียมเกราะกำบัง การที่ราคา Bitcoin ค่อยๆ ไหลลงซึมลงในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา ทั้งๆที่มีข่าวดีรออยู่ข้างหน้า นี่คือสัญญาณที่น่ากังวลแบบสุดๆ มันคืออาการของการขายใส่ข่าวดี คุณอาจจะเห็นการดีดตัวบ้าง ที่เขาเรียกว่า counter trend rally อาจจะวิ่งกลับไปทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน ให้พวกเราดีใจเล่น ๆ ว่า เฮ้ย กลับตัวแล้ว แต่นั่นอาจจะเป็นแค่กับดัก ทฤษฎีตลาดหมีปี 2026 ที่ผมอยากจะเตือนคือ เราอาจจะเจอผลตอบแทนติดลบรายเดือนติดต่อกัน ตุลาคมก็ลบ พฤศจิกายนก็ลบ ธันวาคมก็อาจจะลบ เพื่อปูพรมแดงไปสู่ตลาดหมีของจริง ในรอบปี 2019 ตลาดใช้เวลา 6 เดือนกว่าจะทะลุเส้นแนวโน้มขาลงได้ แต่รอบนี้เรายังไม่ได้เริ่มสร้างเส้นแนวโน้มขาลงที่ชัดเจนเลยด้วยซ้ำ แปลว่าอะไร แปลว่าความเจ็บปวดยังไม่เริ่มเลยครับพี่น้อง แล้วสัญญาณทางเทคนิคล่ะ กราฟรายสัปดาห์ weekly RSI ของ Bitcoin หลุดแนวรับลงมาแล้ว ในอดีตนี่คือยมทูตชัดๆ คือเครื่องยืนยันการเข้าสู่ตลาดหมี แม้จะมีปาฏิหาริย์ให้ทำ New High ได้อีกสักรอบ แต่มันไม่ใช่ base case หรือกรณีปกติที่ควรจะเดิมพันหมดหน้าตัก
มาถึงเรื่องที่เจ็บปวดที่สุด altcoins หรือบรรดาเหรียญทางเลือกทั้งหลาย หลายคนพอร์ตแดงเถือก ติดดอยเหรียญเล็กเหรียญน้อย นั่งภาวนาว่าเดี๋ยวจบ QT เงินจะไหลจาก Bitcoin มาเข้า altcoins แล้ว ฉันจะรวย ขอโทษที่ต้องพูดตรงๆนะครับ ความจริงมันโหดร้ายกว่านั้น ถ้าหนังม้วนเดิมจากปี 2019 กลับมาฉายซ้ำ คู่เหรียญ altcoins เมื่อเทียบกับ Bitcoin อาจจะร่วงระนาวลงไปอีก จนถึงเดือนมกราคมปีหน้าเลยด้วยซ้ำ คุณต้องเข้าใจก่อนว่า สภาพคล่องมันเหือดแห้ง คนจะหนีตายเข้าหาสินทรัพย์ที่มั่นคงที่สุดในตลาดคริปโต ซึ่งก็คือ Bitcoin ส่วน altcoins มันคือสินทรัพย์เสี่ยงในสินทรัพย์เสี่ยงอีกที ใครจะกล้าถือ ต่อให้ปีหน้ามีการอัดฉีดเงิน QE เข้ามาจริง ๆ และ altcoins เริ่มฟื้น แต่มันอาจจะฟื้นในขณะที่ Bitcoin กำลังลงก็ได้ คือมันแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับ Bitcoin เพราะมูลค่า Bitcoin มันลดลง แต่มูลค่าดอลลาร์ของคุณอาจจะยังเท่าเดิม หรือลดลงไปอีก เพราะก่อนหน้านี้มันลงมา 99%แล้ว พอขึ้นมาอีกหน่อย ก็ยังขาดทุน 90%อยู่ดี ฟังดูหดหู่ใช่ไหมครับ ฟังดูเหมือนโลกจะแตกใช่ไหม แล้วคนธรรมดาอย่างเราที่ born small เกิดมาตัวเล็กๆ ทุนไม่หนา จะทำยังไง จะนั่งร้องไห้รอให้พอร์ตแตกเหรอ ไม่ครับ นี่แหละคือจุด turning point ของจริง ผมอยากให้คุณ reframe หรือพลิกมุมมองใหม่เดี๋ยวนี้เลย คนส่วนใหญ่มองว่า ตลาดหมีเท่ากับความซวย หรือเศรษฐกิจแย่เท่ากับหมดหนทาง แต่สำหรับคนที่ built to be big คนที่จะสร้างตัวให้ใหญ่ขึ้นมา ตลาดหมีคือของขวัญจากพระเจ้าครับ ทำไมเศรษฐีถึงรวยขึ้นมหาศาลหลังวิกฤต เพราะเขาไม่ได้ซื้อตอนที่ตลาดมันบูม เขาไม่ได้ซื้อตอนที่วินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยคุยเรื่อง Bitcoin เขาซื้อตอนที่ตลาดมันเงียบ ตอนที่คนสาปแช่ง ตอนที่เลือดนองถนน ถ้าคุณเป็นคนธรรมดา เงินเดือนหลักหมื่น เงินเก็บหลักแสน คุณจะเอาปัญญาที่ไหนไปซื้อ Bitcoin ตอนมันราคา 200,000 ดอลลาร์ คุณต้องรอให้มันร่วงลงมาให้คุณเก็บสิครับ ตลาดหมีคือช่วงเวลาเดียวที่คนตัวเล็ก จะมีโอกาสครอบครองสินทรัพย์ดีๆ ในราคาที่สมเหตุสมผล หรือราคาลดกระหน่ำ summer sale ถ้าคุณมีเงินไม่เยอะ ความผันผวนคือเพื่อนรักของคุณ ไม่ใช่ศัตรู ถ้ากราฟมันวิ่งเป็นเส้นตรงขึ้นไปเรื่อยๆ คนรวยที่มีทุนหนา เขาก็รวยทิ้งห่างคุณไปเรื่อยๆ คุณไม่มีวันตามทัน แต่เพราะกราฟมันมีขึ้นมีลง มันมีช่วงเวลาที่คนรวยเจ็บหนัก มันมีช่วงเวลาที่กองทุนเทขาย นั่นแหละครับ จังหวะที่สมองและสองมือของคุณจะทำงาน กฎเหล็กข้อเดียวที่คุณต้องท่องให้ขึ้นใจคือ จงเทรดในตลาดที่คุณเผชิญ ไม่ใช่ตลาดที่คุณอยากให้เป็น เลิกฝันว่ากราฟต้องขึ้นเดี๋ยวนี้ เลิกงอแงว่าทำไมซื้อแล้วไม่รวยพรุ่งนี้ นักลงทุนที่ดีคือคนที่อยู่กับความจริงตรงหน้า ถ้าเรากำลังจะเข้าสู่ตลาดหมีจริง ๆ ในปี 2026 ให้มองในแง่ดีว่า ตลาดหมีปกติมันกินเวลาแค่ประมาณ 1 ปี ถ้าเรานับว่าเราอยู่ในช่วงขาลงมาแล้ว 2-3 เดือน แปลว่าเราเดินหน้ามาพอสมควรแล้ว ความเจ็บปวดมันมีวันสิ้นสุด คนที่อดทนถือเงินสด รอจังหวะ และกล้าเข้าซื้อตอนที่คนอื่นกลัวจนขี้ขึ้นสมอง นั่นแหละครับ คือคนที่จะเปลี่ยนฐานะตัวเองได้ มันไม่ใช่เรื่องของเทคนิคกราฟเทพขั้น ไม่ใช่เรื่องของ insight วงใน แต่มันคือเรื่องของจิตใจล้วน โลกนี้มันมี the underdog arc เสมอ หรือเส้นทางของผู้ท้าชิง ตอนแรกคุณจะสับสน สงสัย หรือ separation คุณจะเจอความจริงที่เจ็บปวด พอร์ตแดง ตลาดหลอก revelation and abyss แต่ถ้าคุณไม่ตาย คุณไม่ยอมแพ้ คุณใช้เวลานี้ศึกษา พัฒนาตัวเอง และรอจังหวะที่ถูกต้อง คุณจะกลับมา return ในฐานะผู้ชนะ ไม่ว่า AI มา เทคโนโลยีเปลี่ยน เศรษฐกิจพัง ทั้งหมดนี้คือตัวกรองครับ กรองคนอ่อนแอ กรองคนที่แค่อยากมารวยเร็วๆ ออกไปจากตลาด เหลือไว้แต่ตัวจริง คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเล็กเกินไปสำหรับเกมการเงินระดับโลกนี้ รู้สึกว่าเราเป็นแค่เม่าตัวน้อยๆ ในดงฉลามวาฬ แต่เชื่อผมเถอะครับ ฉลามวาฬมันตัวใหญ่ มันขยับตัวช้า มันมีกฎระเบียบรัดตัว แต่คุณ คุณตัวเล็ก คุณคล่องตัว คุณเข้าเร็วออกเร็ว คุณปรับตัวได้ไวกว่า 3 เหตุผลที่ผมจั่วหัวไว้ตอนแรก ข่าวดีไม่ได้แปลว่าราคาขึ้นเสมอ ไปกับดักข่าว ตลาดหมีคือโอกาสช้อนของถูก ไม่ใช่เวลาหนีตาย ไปกับดักจิตวิทยา คนตัวเล็กชนะได้ด้วยความอึดและการรอคอย ไม่ใช่ด้วยเงินทุน ไปกับดักความเชื่อ อย่าประเมินสถานการณ์ระยะสั้นสูงเกินไป อย่าตื่นตระหนกกับแท่งเทียนรายวัน และอย่าประเมินภาพระยะยาวต่ำเกินไป ความมั่งคั่งสร้างกันเป็นทศวรรษ ไม่ใช่สัปดาห์ สุดท้ายนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันยากจังวะ ให้รู้ไว้เลยว่า คุณกำลังเดินขึ้นที่สูง เพราะทางลงมันง่ายเสมอ ทางขึ้นต่างหากที่ต้องใช้แรง ไม่ว่าปี 2026 จะเป็นตลาดหมี ตลาดกระทิง หรือตลาดกิ้งก่า ถ้าคุณเตรียมตัวมาดี มีสติ และไม่โลภเกินความรู้ คุณจะรอดและคุณจะโต จำไว้ครับ Born small, built to be big เกิดมาเล็กได้ แต่อย่าใจกระจอก แล้วพบกันใหม่ในวันที่พอร์ตเขียวครับ สวัสดีครับ